หอยมันถูกเปิดออกมาแล้ว
เนี่ยเห็นไหมน้ำป๊อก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 เลยเนี่ย เนี่ยดูดิผมลดความอ้วนอยู่ผมต้องเสียสละชิมอาหารให้ทุกอย่างเลยกึบกึบอะกึบกึบอะนึกออกปะ สวัสดีครับ ผมนายวาริศภูสนาคมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ สินค้าอยู่ ห้า อย่างนะครับ Fine de Claire oyster Tsarskaya oyster อันนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะ Carabinero Spanish Red King Prawn ครับ อีก สองตัวสุดท้ายอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก Canadian Lobster กับ Alaska King Crab อันนี้ Crab Alaska Crab Alaska Crab เฮ้ยขำอะไร อันนี้มันเป็น accent อีกแบบหนึ่งนะครับที่ที่ทุกคนงงๆหน่อยนะผมก็ยังงงเหมือนกัน ตัวผมเองก็ออกผิดเหมือนกัน โอเค วันนี้จะมาอธิบายรสชาติที่แตกต่างดูจากหน้าตาเอานะครับ แล้วก็สองอันนี้ก็จะอธิบายคร่าวๆว่าโอ้ยผมพูดกุ้งแดงแล้วกันไม่พูดชื่อมันยาวเกินไม่ไหวไม่รู้จะพูดยังไง ตัวกุ้งแดงตัวนี้เนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตัวตัวนี้ที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วราคาของเราก็ไม่ธรรมดา ฉลองในช่วงปีใหม่ ห้า ตัวนี้นะครับ โอเค เชฟ แน่ใจนะมันเปิดง่ายจริง
เปิดได้อยู่ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
โอเค ชัวร์นะชัวร์นะชัวร์นะ เปิดง่ายนะ โอเค รอบนี้ผมจะมากินอย่างสุภาพมากเลยนะครับ เพราะว่าผมมีทั้งถุงมือนะครับ แล้วผมก็มีของแถมมาด้วยรอบนี้ดู ดู คืออะไร มีดสำหรับอันนี้นะครับ ก่อนที่จะกินหอยของเราเนี่ยนะครับ เราต้องดูแลหอยเป็นพิเศษในเรื่องของความสะอาด ติดเลทปะวะ ไม่ติดเนาะโอเค เวลาเราแกะออกมาเนี่ยนะหอยข้างในเนี่ยมันจะมีคราบนิดนึงนะครับฉะนั้นเนี่ยคราบพวกนี้เนี่ยถ้ากินแบบสดๆเลยของหอย ทรายเหรอเออนั่นแหละคล้ายๆกันตะกอนกับทรายคล้ายกันเนี่ยพอแกะออกมาปุ๊บนะครับ ขออุปกรณ์น้ำสะอาดนะครับ เราก็เลมอน เห็นบ่ เลมอนไม่ต้องดูมากหรอกทุกคนรู้จักแล้วเราก็บีบลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็โยนแฟะฮะ ล้างหอยสิจ๊ะไม่อยากกินติดคราบฉะนั้นเนี่ยติดทรายรอเล่นอันนี้ผมแกะมาแล้วเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับล้างงี้ล้างงี้แล้วก็หยอดลงไปอย่างนี้นะครับหยอดหยอด เห็นนะ โอ้ แล้วก็เขี่ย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 ล้างคราบออกให้หมดปั๊บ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  ก็อุ้ยหลุด ไม่เป็นไร ล้างเยอะไปหน่อยสะอาดเกินเสร็จปุ๊บก็กินครับช้อนหน่อยจ้ะอันนี้อันนี้อันนี้หอยยังเป็นๆเลยนะอ่า อืม เค็ม หอยยังเค็มอยู่หรอเล่นเมื่อกี้ล้างล้างเลมอนไปแล้วไม่เค็มอ่ะ อือหือ ไม่มีกลิ่นเลย สดมากจริง ไม่มีกลิ่นคาวแต่คาวนิดนึงคาวของหอยนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของหอยนะครับทุกคนต้องเข้าใจตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทถ้าสั่งหนึ่งตัว สิบ ตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าคุณสั่ง สี่สิบแปด ตัวหรือยกลังราคาอยู่ที่ตัวละ หกสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาทถูกต้องไหมใช่ถ้าผิดผมก็ให้ราคานี้ไม่เป็นไรคงไม่มีใครสั่งหนึ่งตัวเพราะโดนค่าส่งนะครับฉะนั้นเนี่ยสั่งไปเลยสิบตัวราคาตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทผมแถม มีดและก็แป๊บหนึ่งขอ tie-in หน่อยเลมอน ราคานี้สั่งกับวิลล่าออนไลน์เท่านั้น pre-order ก่อนล่วงหน้าแค่เจ็ดวันเท่านั้นจริงๆเนี่ยผมมีอะไรแถมอีกหลายอย่างเลยนะครับไอตัว oyster เนี่ยเมื่อกี้ผมกินเปล่าๆแล้วก็ผมล้างด้วยเลมอนเนี่ยล้างหอยหลุดเลยครับ นี่เดี๋ยวเอาออกก่อนค่ะมันไม่สวยนะคะเอาออกก่อนนะคะ แล้วผมก็จะมีวิธีกินอีกแบบหนึ่งแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการแกะเพราะว่าทุกคนบอกมันแกะยากจริงๆนะเชฟเมื่อกี้ confirm เรียบร้อยแล้ว ว่ามันแกะง่าย มันฝุ่นเข้าตาครับมา เดี๋ยวโชว์วิธีการกินอีกแบบหนึ่งตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับแล้วอันนี้อะไรอ่ะซอสชาบูเหรอ อ๋ออ๋อแบบไทยแบบไทยโอเคครับวิธีการกินแบบไทยสไตล์ที่ทุกคนกินกันคล้ายๆกับกินหอยสุราษฎร์แต่เราจะกินหอยจากประเทศฝรั่งเศสสไตล์ไทยอันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์การแกะนิดนึง เคาะก่อน สะเด็ดน้ำนิดนึงนะฮะเพราะน้ำมันเยอะ แม่แม่ โอเควิธีการแกะง่ายๆนะครับเราก็แค่งัดเข้าไปตรงนี้นะฮะงัดเข้าไปนะครับงัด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  งัดงัด บิดนะบิดบิดโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โอ้โหโอ้โหหอยเปิดแล้วหุยหุย ฮะเปิดงี้ป่ะใช่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงมันเปิดแล้วล่ะเสร็จแล้วแต่ว่าง่ายออกเอง เชฟถูกไหม หอยมันถูกเปิดออกมาแล้ว ดูเห็นไหม มันไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเห็นไหมครับเห็นไหมแป๊บหนึ่งผมก็มือใหม่ฝึกเปิดเนาะ เนี่ยเห็น ชั้นหนึ่งเลยครับ หอยอันนี้นะครับมันจะมีรสชาติของมันคล้ายๆถั่วไม่รู้ทีมงานบอกแม่งเหมือนถั่วก็กูกินเข้าไปแม่งเค็มกว่าถั่วตั้งเยอะไม่น่าจะใช่เหมือนถั่วอันเนี้ยมันจะ creamy น้อยน้อยนิดนึงแต่ว่ามันจะแบบกรึบกรึบอะกรึบกรึบอะนึกออกป่ะกรึบกรึบอย่างเงี้ยแล้วก็ความสดของมันมันก็จะมีความแบบ creamy เล็กน้อยไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับมันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบสไตล์แบบกรึบกรึบนิดนึงคล้ายๆหอยนางรมสุราษฎร์แต่ว่าอันนี้หอยนางรมฝรั่งเศสเรากินแบบมีคลาสโอเคค่ะรอบนี้เราจะมากินแบบสไตล์ไทยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าชะอมใช่ไหมคะชะอม เอ้า เอ้ามันคือกระถินค่ะปกติผมไม่ค่อยกินของไทยผมกินแบบเลมอน กับหอยนะครับนี่วันนี้ถ้าเชฟไม่มานี่พังเลยนะเนี่ยงานเนี้ยตายเลยมาแกะชิมหน่อยเด้แวบเห็นไหมนี่ โอ้โหแม่เจ้าแถมจิ้มซีฟู้ดด้วยโอ้ my god เนี่ยดูดิผมลดความอ้วนอยู่ผมต้องเสียสละชิมอาหารให้ทุกอย่างเลย แย่จริงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเหนียว โอเค ดูนะครับ หืม หอยเปรี้ยว โหอร่อยมากเดินน้ำจิ้มแม่งสุดยอดเลย perfect หืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อพานิก้าใส่แครอทด้วยเหรอ อ๋อต้องใส่หอมแดงด้วยนะครับ อันนี้มันจะมีให้เลือกอยู่สามแบบนะครับจะกิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ฮะ เมียเนส เมยเนสเมยเนสใส่กับ หอมแดงนะครับหอมแดง ฮาริซอนนะผมจะมาบอกรสชาติอันนี้บอกไปแล้วนะมันกรึบๆหน่อยมันจะ creamy น้อยกว่านิดนึงแต่ตัวเนี้ยผมมั่นใจมัน creamy มากกว่า อันนี้หอยแครงไม่ใช่เฮ้ยหอยนางรมสักยา สักยา สักยา โอเคปั๊บ ป๊อกป๊อกป๊อกบิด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  บิด บิดอย่างนี้ มันไม่ออกวะเออออกแล้ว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 บืดเรียบร้อย คราวก่อนผมสู้กับไก่คราวนี้ผมสู้กับหอย
จะสู้เหรอยังไม่ตายเหรอ นี่นี่นี่
โอ้โหน้ำหอยหกครับ โอ้ โหหอยหกหอยหกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปียก มันจะน้ำอะไรเยอะขนาดนี้วะมันยังกระดิกอยู่เลยนะครับยังกระดิกอยู่เลยนะครับ หอยตัวนี้ชื่อหอยซากายานะครับตัวละตั้งร้อยสี่สิบบาททำไมมันถึงแพงวะตัวนี้มันเป็นหอยของประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยความเยิ้มกับความใหญ่ของมันเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเนื้อมันอวบอวบกว่านิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมพยายามทำให้เห็นอยู่ในน้ำเนี่ยเห็นไหมน้ำป๊อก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 เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องล้างหอยไหมเนี่ย ต้องล้างเหรอเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างหอยตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บนึง เคลียร์ก่อนนะแป๊บนึง เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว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  ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำแป๊บนึงสะเด็ดน้ำป๊อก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 ถึงเวลาที่เราจะต้องกินหอยสดๆแล้วแป๊บนึงนะครับ รอบนี้ผมจะใส่กับเลมอน ไม่ลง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 ลงแล้วลงแล้วมามามาเดี๋ยวจะบอกให้เอารสชาติต่างกันมาขอชิมก่อน รู้แล้วทำไมมันถึงต่างอันนี้ไม่ใช่ทีวี Direct แต่อันนี้เนี่ยจะมานำเสนอสินค้าที่เป็นอาหารที่ของกินนะครับผมไม่ได้ขายของนะฮะอันนี้ผมมาแนะนำเฉยแต่ผมแค่บอกราคาพิเศษใน Villa Market ออนไลน์ถ้าพูดเร็วเกินไป inbox หรือโทรมาหาผมได้นะครับหนึ่งตัวราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบตัวราคาหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าสี่สิบแปดตัวล่ะ ไอ้จ้าลดมาอีกจากหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบลดเหลือหนึ่งร้อยสิบลดไปสามสิบบาทคุ้มมากอ่ะสิบคนสั่งไปเลยนะปาร์ตี้สั่งไปเลยสี่สิบแปดตัวตัวนี้รสชาติของมันก็จะแบบกรึบๆหน่อยมันก็จะมีความมันคล้ายๆถั่วนิดนึงแต่ว่ามันจะไม่ creamy มากตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมันจะอวบกว่าแล้วมันก็จะแบบแล้วมันบวมๆข้างในกว่านะนึกออกว่ามันจะชุ่มๆนิดนึงพอกัดว่ามันจะเป็นคล้ายๆ creamy นิดนึงกัดเข้าไปแล้วมันจะ ปุ๊บอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนชอบที่ไม่ creamy มากมา Fine de Claire แต่ถ้าชอบ creamy เพิ่มขึ้นมานิดนึงจัด Tsarskaya ไปตอนนี้ราคาพิเศษมากส่งตรงถึงบ้านคุณอย่าลืมผมส่งด้วยการรถมอเตอร์ไซค์ที่ควบคุมอุณหภูมินะครับวันนี้ผมขอจบคลิปซีฟู้ดไว้เพียงเท่านี้อย่าลืม Subscribe Villa Market ติดตาม Facebook ไอ จี ไลน์ YouTube ดับเบิลยู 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 ดอท วิลล่ามาร์เก็ต ดอท คอม ขอบคุณนะครับตัวนี้มันรสชาติมันเป็นยังไงนะสายพันธุ์จากประเทศสเปนนะเชฟใส่ชูรสป่ะเนี่ยเก็บเก็บปิดกล้องกูจะเอาไปกินคนเดียวแล้ว